สวัสดีครับวันนี้นะครับเราก็มาอยู่ที่เจดีย์ชัยมงคลนะครับอยู่อำเภอหนองพอกนะครับวันนี้นะครับเราจะพาทุกคนนะครับขึ้นไปดูว่าเจดีย์มันมีความสวยงามอะไรบ้างไปดูกันเลย ครับตอนนี้เราก็ถึงหน้าประตูมหาเจดีย์ชัยมงคลแล้วนะครับ
เดี๋ยวเราจะพาเพื่อนๆเข้าไปชมข้างในกันนะคะ ไปเลยค่ะ
ไปกันเลย
พระมหาเจดีย์ชัยมงคล ตั้งอยู่บริเวณวัดผาน้ำทิพย์เทพประสิทธิ์วราราม ตำบลผาน้ำย้อย อำเภอหนองพอก จังหวัดร้อยเอ็ด มีลักษณะเป็นมหาเจดีย์ขนาดใหญ่ที่วิจิตรงดงาม ใช้ศิลปกรรมร่วมสมัยระหว่างภาคกลางและภาคอีสานเป็นการผสม ระหว่างพระปฐมเจดีย์และพระธาตุพนม เป็นการออกแบบโดยกรมศิลปากร เป็นสีขาวตกแต่งลวดลายตระการตาด้วยสีทองเหลืองอร่าม รายล้อมด้วยเจดีย์องค์เล็กทั้ง 8 ทิศ สร้างในเนื้อที่ 101 ไร่ กว้าง 101 เมตร ความสูง 101 เมตร รวมยอดทองคำเป็น 109 เมตร
และเหลืออีกหนึ่งสถานที่นะคะ ที่พวกเราจะพาไปก็คือถ้ำโสดาค่ะ
ไปกันเลย
ค่ะ ตอนนี้เราก็ถึงถ้ำโสดากันแล้วนะคะ
ต่อไปนะครับเราก็จะพาทุกท่านนะครับเข้าไปดูบรรยากาศข้างในว่าเป็นยังไงบ้างนะครับ ครับตอนนี้เราก็กำลังจะลงไปถ้ำโสดากันนะครับว่าเราจะไปดูบรรยากาศนะครับว่าเป็นยังไงบ้าง
ค่ะ ซึ่งตอนนี้เราก็อยู่ภายในถ้ำโสดาแล้วนะคะ ซึ่งภายในจะมีพระศากยมุนีโคดมประดิษฐานอยู่ ไปดูกันเลยค่ะ
น้ำตกถ้ำโสดา อยู่ในตำบลภูเขาทอง อำเภอหนองพอก จังหวัดร้อยเอ็ด เป็นพื้นที่ส่วนหนึ่งของเขตห้ามล่าสัตว์ป่าถ้ำผาน้ำทิพย์ มีบริเวณหินทรายวางสลับซับซ้อนกัน รวมทั้งผาหินขนาดใหญ่ บริเวณของน้ำตกถ้ำโสดาจะมีทรัพยากรทางธรรมชาติที่อุดมสมบูรณ์ ภายในจะมีพระพุทธรูปศากยมุนีโคดมประดิษฐานไว้ให้นักท่องเที่ยวได้ไปกราบขอพร เพื่อความเป็นสิริมงคลค่ะ และระหว่างทางเดินยังมีการเรียงหินให้สลับซับซ้อนกัน เพื่อเป็นสัญลักษณ์บ่งบอกว่าได้มาถึงสถานที่ท่องเที่ยวแห่งนี้เป็นที่เรียบร้อยแล้ว
ถ้ำโสดาเป็นสถานที่ท่องเที่ยวสุดท้ายที่พวกเราจะพามาชมนะครับ
ค่ะ และยังมีสถานที่ท่องเที่ยวที่สวยงามในจังหวัดร้อยเอ็ดอีกมากมาย ที่ทุกท่านต้องไปชมไปดู
สุดท้ายนี้พวกเราก็ขอกล่าวคำว่าขอบคุณและสวัสดีครับ
ดีค่ะ
บ๊ายบาย
บ๊ายบา ย